ก่อนที่ นายกรัฐมนตรีนะคะจะลงมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดนราธิวาสนะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสเองนั้นก็มีโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาลำน้ำกับชีวิตบนวิถีแห่งความพอเพียงนะคะเพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนรองรับการเปิดบริการแพขนานยนต์ลำใหม่ค่ะซึ่งที่บริเวณท่าเรือตลาดบ้านตาบาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนายบัณฑิตเจ๊เงาะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้เปิดโครงการจิตอาสาเพื่อการพัฒนาลำน้ำกับชีวิตบนวิถีแห่งความพอเพียงเพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจิตอาสาและนักเรียนเข้าร่วมพัฒนาพื้นที่ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะครับอบจ.นราธิวาสมุ่งหวังแก้ปัญหาชุมชนริมน้ำให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนด้วยการร่วมกันพัฒนาแหล่งน้ำให้มีสภาพดีสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานและประชาชนนอกจากนี้ยังเป็นการรับฟังการประชาสัมพันธ์ถึงประวัติความเป็นมาและการปฏิบัติงานของแพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสด้วยนะครับ